สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ มาทักทายกันตอนบ่ายๆของวันจันทร์นะคะ เมื่อกี้ออกไปส่งของลูกค้ามาค่ะ โอ้อากาศร้อนจริงๆเลยวันนี้น่าจะเกือบ 40 องศาได้มั้งจากที่ดูในอุณหภูมินะคะ แต่เราก็ทำใจให้เย็นเข้าไว้ แล้วก็อย่าร้อนนะตามอากาศนะคะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าค่ะ ซึ่งเป็นคอลลาเจนที่ขายดีแล้วก็ฝ้ายก็รีวิวบ่อยครั้งเลยในแฟนเพจของฝ้ายนะคะ กับนี้เลยค่ะ Angie Berry Mix นะคะ 12,000 มิลลิกรัม ตัวนี้ฝ้ายทานมา 3 เดือนแล้วนะคะ จากที่แบบว่าหลุมสิวอะมีหลุมสิวเพราะว่าเคยเป็นสิวใช่ไหมหลุมสิวลึก แล้วก็ทำให้หลุมสิวตื้นขึ้นนะ จริงๆ ตื้นขึ้นเยอะเลยนะคะ แต่ก็ยังมีร่องรอยของแบบมีผดผื่นบ้างนะคะ นี่เลยแพ็กเกจน่ารักไหมอะ ในกล่องนี้มีทั้งหมด 14 ซองนะคะ แต่ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษแถมให้อีก 1 ซองเป็น 15 ซองใน 1 กล่อง ราคา 1,800 บาทนะคะ สั่งได้เลย เดี๋ยวไปติดตามคลิปแล้วกันนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ว่าจะรักษาแค่แบบหลุมสิวหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับหน้าอย่างเดียวนะ ผิวด้วยนะ เพราะว่าหลายๆคนก็ถามว่า เอ้ยฝ้ายไปทำอะไรมาทำไมดูขาวขึ้น จริงๆเป็นคนขาวอยู่แล้ว แต่ว่ากินตัวเนี้ยนะคะ คือกินทั้งเช้าทั้งเย็นเลยพูดง่ายๆเลยนะคะ ให้กินตอนท้องว่างหรือว่ากินก่อนนอนก็ได้นะคะ จะทำให้แบบรู้สึกสดชื่นขึ้น แบบใต้ตาค้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ใต้ตาดูสว่างขึ้น ไม่เป็นแพนด้าอีกแล้วนะคะ ก็ขาวขึ้นไหมขาวขึ้นจริง ไม่ได้ขาวแบบกระดาษอะไรอย่างนี้นะคะ ขาวแบบเป็นธรรมชาติขึ้น ดูใสขึ้นนะคะ ยังไงก็ติดตามแล้วกัน สั่งซื้อได้นะคะ กับฝ้ายที่แฟนเพจนะคะ ไปแล้วจ้า เดี๋ยวไปสอนก่อนนะ บ๊ายบาย